สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวซีรีส์รักนี้ไม่ลืมเลือนตอนจบกันนะคะ รุ่นพี่จะพานางเอกมาสารภาพรัก แต่พระเอกมาพานางเอกกลับ รุ่นพี่เลยไม่ได้สารภาพรักกับนางเอกตามที่ตั้งใจไว้ พระเอกพานางเอกมาหาเสี่ยวเปาที่โรงเรียน เพราะเสี่ยวเปาอยากเล่นบาส นางเอกถามว่าหนูอยากเล่นบาสกับพ่อใช่ไหม เสี่ยวเปาพยักหน้า พร้อมเรียกพระเอกว่าพ่อ พระเอกดีใจมากที่เสี่ยวเปาเรียกตัวเองว่าพ่อ พระเอกกับเสี่ยวเปาเลยเล่นบาสด้วยกัน วันต่อมานางเอกมารับเสี่ยวเปาที่โรงเรียน แต่โดนลักพาตัว เสี่ยวเปาใช้มือถือถ่ายวิดีโอไว้ จากนั้นก็โทรหาพระเอก บอกพระเอกว่าแม่โดนลักพาตัว เสี่ยวเปาบอกทะเบียนรถคันนั้นให้พระเอก พระเอกตามไปหานางเอก จากสัญญาณกำไลมือที่บริษัทได้ทำการทดลอง และได้ใส่ไว้ที่ข้อมือนางเอกหนึ่งอัน พระเอกรีบขับรถมาช่วยนางเอก โดยขับตามรถคันนั้นที่ลักพาตัว แต่ทั้งสองคันเกิดอุบัติเหตุเพราะมีรถบรรทุกตัดหน้า แต่ทั้งพระเอกและนางเอกต่างก็ปลอดภัย และพักอยู่โรงพยาบาลด้วยกัน นางเอกบอกคนที่ลักพาตัวเป็นบริษัทคู่แข่งของพระเอก ตอนนี้ความทรงจำของพระเอกกลับมาแล้ว นางเอกกอดปลอบใจและเล่าเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีตให้พระเอกฟัง ว่าที่จริงแล้วอุบัติเหตุครั้งนั้นเป็นแผนของฝ่ายบริษัทคู่แข่งที่ต้องการทำลายพี่ชายของเขานั่นเอง สักพักนางเอกอยากกินข้าวจึงชวนพระเอกหนีออกโรงพยาบาลมาข้างนอกเพื่อมาหาอะไรกินกัน ทั้งสองคนมีความสุขมาก พระเอกนางเอกออกจากโรงพยาบาลแล้วก็พาเสี่ยวเปามาเล่นบาสที่สนาม นางเอกโยนบอลไปโดนหัวพระเอก พระเอกก็นึกถึงเรื่องพี่ชายขึ้นมาอีกครั้ง พระเอกนอนลงบนพื้น เสี่ยวเปากับนางเอกก็ลงไปนอนด้วย เสี่ยวเปาบอกเสี่ยวเปาและพ่อแม่จะอยู่ด้วยกันตลอดไป พระเอกและนางเอกได้จดทะเบียนสมรสกันแล้ว นางเอกจูบทะเบียนสมรส พระเอกเข้ามาบอกให้เรียกเขาว่าคุณสามี ตอนแรกนางเอกก็ไม่ยอมเรียก สักพักนางเอกก็เรียกคุณสามี พระเอกอยากให้นางเอกไปเรียนต่อที่เยอรมัน เพื่อไปทำตามความฝันของตัวเอง นางเอกจึงไปเรียนต่อ พอครบกำหนดวันกลับของนางเอก ทั้งพระเอกและเสี่ยวเปาเตรียมช่อดอกไม้เพื่อจะไปรับนางเอก ระหว่างทางนั้นนางเอกได้โทรมาบอกพระเอกว่าตอนนี้กลับไม่ได้แล้ว พระเอกจึงพาเสี่ยวเปากลับบ้านด้วยความผิดหวัง สักพักนางเอกก็เดินเข้ามาเซอร์ไพรส์ เสี่ยวเปาดีใจวิ่งเข้าไปกอด ส่วนพระเอกก็ทั้งกอดทั้งจูบเลย ต่อมาทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกัน โดยมีเสี่ยวเปาเป็นพิธีกรน้อย จากนั้นทุกคนก็ร่วมแสดงความยินดีกับงานแต่งของทั้งคู่อย่างมีความสุข สำหรับเรื่องนี้ก็จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ